สวัสดีครับท่านผู้ชมต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลลีกอาวุโส ส.ลีกคัพ นัดที่ 9 เป็นฤดูกาลครับคู่ที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างทีม คลองลานเหน่งแอ๊กซ่าอยู่ในชุดเสื้อสีกรมท่ากางเกงสีแดงถุงเท้าสีแดงกับทีมสาธารณสุขกำแพงเพชรอยู่ในชุดเสื้อสีเขียวขีบเหลืองกางเกงสีดำถุงเท้าสีดำ และนามผู้ตัดสินในสนามจำไม่ได้ขออภัยด้วยผู้ช่วยผู้ตัดสินที่ 1 สุประชัยชัยตระกูลธนสารผู้ช่วยผู้ตัดสินที่ 2 สารพาสเจริญศิลป์นะครับ ผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขันสจ.กมลสิมเมือง แล้วก็ผู้ควบคุมการแข่งขันคุณรังสรรค์ไพศาลนะครับ คู่ที่ 2 ก็มาดูอันดับใครจะขยับขึ้นบ้าง คู่ที่ 2สำหรับแชมป์รู้ผลไปแล้วนะครับมีชัยเฟอร์นิเจอร์
มีใช้ได้อะ
เอาชนะทีมกำแพงเพชรยูไนเต็ด3-2 เมื่อสักครู่นี้
อืม
เพราะคู่สามไม่มีมีคู่สี่คู่ห้า
ผู้ตัดสินในสนามสวิตกองทองนอกครับ เหลือคู่นี้แล้วก็คู่ ต่อจากนี้ก็จะเป็น คู่ที่ 3 ก็จะเป็น ชมรมฟุตบอลขอบสนามขานุกับราชภัฏกำแพงเพชรนะครับ เนื่องจากคลองน้ำไหลติดภารกิจมาไม่ได้ กำลังจะสนุก อีกคู่หนึ่งครับ ของน้ำไหลก็ต้องขอชมสปิริตนะครับอยู่อันดับท้ายๆ แต่ก็ส่งแข่งทุกแมตช์นะครับคุณจิตรพลโพงพันธ์ผู้จัดการทีม
วันนี้ไม่มา วันนี้ไม่มาไงตอนน้ำไหล
น้ำไหลเขาบอกติดแข่งภายใน
มีแค่สี่คู่
สี่คู่
คู่ที่เท่าไหร่นะ
ตอนนี้อยู่ในช่วง คู่ที่ 2 ครับ คู่ที่ 2เป็นไงกระแสหาเสียงเป็นไงบ้างตอบรับดี
เดินไม่ได้วันนี้
เริ่มแล้วครับสาธารณสุข สายยาวไปภูเบศรชัยพิทักษ์ สุรชัยขวามาให้พิษณุพงศ์สุพรรณ ณัฐพงศ์วิมานสาร สมเจตบัวบาน ให้ณัฐพงศ์วิมานสาร ขอไป โอ้โหนี่แม่ หมายเลข17สมัชชาบุญเพ็ง ผู้ช่วยบุญศิลป์สุภชัย ชายตระกูลธนสาร อันนี้ศิษย์เก่าสุรศักดิ์มนตรีนะครับไลน์แมนฝั่งนี้ สิพล หมอดินกิตพินันท์สาสาลีเปิด หมอดินได้ครั้งหนึ่งกิตพินันท์จิ้มไปไม่ทะลุ ไปกองหลัง สาธารณสุข
อย่า
ตามมาไม่มีปัญหาแหมเสื้อผมมาตั้งกี่ตัว
เออลืมไม้เลย
<laughs> ไม่แหมเรื่องนี้จิ๊บจ้อย เสื้อเป็นพันอันนี้30 บาท <laughs> จิ๊บจ้อย ไฟมีไหม ไฟมีป่ะ ไฟทันสมัยซะด้วยนะ
หืม ลืมมั่ง
สมศักดิ์ มาที่ สมโพธิ
อ๋อจุด จะจุดไม่ติด
กัตวิทย์สมโพธิขวามา ให้พิษณุพงศ์สุพรรณ สมเจตเข้ากลาง สมศักดิ์คือมาสมเจต สมเจตเปิดติดอุดมอินทพุทธออกไป ผู้ตัดสิน ว่าทีละทีสุวิทย์กองทองนอกเป่าให้ทั้งฝั่งทีม สาธารณสุข
สามลูกเตะไปยัง
ยังเตะคู่ เนี่ย
เอออะไรวะ
จิตรพลเพชรวาลี จิตรพล ซ้ายมา จันทร คือหลังยาวมาให้จิตรพลพงพันธ์ จิตรพลมาให้กับกฤษดามีบ้านหลวง สายยาวมา จันทรพุทธัน จันทรเข้ากลางกฤษดามีบ้านหลวงหรือช่องมา กฤษดาอีกครั้งหนึ่งมา ให้หมายเลข13ของลานเด็กเอ็กซ่ากิจเจริญบัวทองให้อุดมอินทพุทธ อุดม เข้ากลางมา ให้สิพล โยกเข้ากลางยิงติดบล็อกไม่ได้ครับตรงนี้ โดนดักไม่ได้ ภูเบศ ชำนาญคงรุ่นขวามาให้ณัฐพงศ์วิมานสาร มาให้ชำนาญ คืนมาให้สมเจตบัวบาน ขวามาณัฐพงศ์ จับบอลลั่นออกข้างมาครับลูกนี้ บอลทุ่มของคลองลานหนึ่งเอ็กซ่า อุดมอินทพุทธทุ่มไปสิพล ไม่ผ่าน กันตวิทย์สมโพธปล่อยเข้ามา15ของสาธารณสุข สมโพธิทรัพย์เจริญพันธ์ สมโพธิปาดไป ตามทันไหมลูกนี้ โอ้โห ยังทันอยู่ครับ ย้อนกลับมาโดนบล็อกออกไหมลูกนี้ ผู้ตัดสินมาที่ร้อยตรีสุวิทย์กองทองนอกเป่าให้ทั้งฝั่งทีม สาธารณสุข ได้มา ทุ่มมาสมโพธิคืนมา ภูเบศชัยพิทักษ์เข้ากลางมาให้สมศักดิ์เรือนคำปา สมศักดิ์ สาดยาวมาทางขวา ผู้สาวตู โดนจันทรเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับตรงนี้ แต่ทุ่มครับสาธารณสุขกำแพงเพชร 0-0 อยู่ ถูกมาให้ชำนาญคงรุนจิ้มมา ณัฐพงษ์ขอคืนจิ้มไปโอ้โหนี่ยังได้สมเจตบัวบาน แต่ฝากไว้ให้ณัฐพงษ์ชำนาญแต่พลิกไป คืนหลังมา สมศักดิ์ตบไปในมาให้ภูเบศชัยพิทักษ์ภูเบศไหลออกซ้ายสมโพธิทรัพย์เจริญพันธ์ สมโพธิเปิดมาลูกนี้ไม่ผ่าน จิตรพลพงษ์พันธ์ พิษณุพงษ์ ให้ชำนาญคงอรุณโอ้โดนแซนด์วิชกฤษดามีบ้านหลวง จ่ายรู้มา เอ้ากฤษพินันโดนสมโพธิ ยังได้อยู่ครับกฤษพินันแตะนี้ไปโอ้โหแต่โดนบัง โอ้โห สีป่าเป็นลูกแฮนด์บอล เล่นให้ตรงจุด ลูกเริ่มเล่นต้องเป็นลูกนิ่งครับ ลูกเริ่มเล่นตั้งต้นใหม่ เล่นมาให้กฤษดามีบ้านหลวง ออกขวา กฤษพินันสอนสาลีไม่ทันครับหมอดิน เกมยังเปิดหน้าแรกกันไปมา
คนดูเยอะแยะมึงไม่ดูที่เขาไปเชียร์เนี่ยมึงก็ได้ดูอะไรมึงก็ก่อนไปต่อก็บอกเราดูฟอร์มเขาก่อนดิ
ณัฐพงษ์เปิดไปแล้วก็สมัชชาบุญเพ็งสมัชชายิงโอ้โหลูกปิ้นเข้าไว้ไม่ได้โอ้โห บุญมีครับแต่ว่าประตูบังครับ
เอาแบบไหนก็ว่าคุณ
ผู้สาประตูจันแรมก่อนเอี่ยม บล็อกไว้ได้ครับ ออกข้างไว้ ตามมาอีกทีนึงสมโพธิทรัพย์เจริญพันธ์ สมโพธิเปิดมาหน้าประตูไปผ่านจิตรพลพงษ์พันธ์
กัปตันในดวงใจ
<laughs> ถ้วยมีให้ทุกทีมนะครับ คุณเรืองสารบอกทีมไหนกลับไม่ให้นะครับต้องรอรับรางวัลกันทุกทีม โอ้โห สมโพธิทรัพย์เจริญพันธ์ คนเปิดนี้ขึ้นมาครับสมโพธิทรัพย์เจริญพันธ์ สมโพธิเปิดมา โดนสกัดโต้กิตพินันท์สอนสาลี ไม่ผ่านสมโพธิครับ โดนเข้าฟาวล์ ไปหนองโหนเลยไง
ไปต้องส่งแล้วครับ
อ๋อ โอเคครับ วันนี้ก็มีฟุตบอล7คนที่หนองสโหน ตำบลเขากิริตอำเภอพังกระต่าย หนองสโหนครับครั้งที่2ฟรีคิกของทางฝั่งทีม สาธารณสุขกำแพงเพชรครับ กันตวิทย์สมโพธิปาดจันแรมโอ้โหปาดไปได้ครับตรงนี้ จันแรมก่อนเอี่ยม สมรศรีสังเปิดโอ้โห โตลูกโมงกันกลางอากาศออกเส้นหลัง ผู้ตัดสินว่าที่นาที สุวิทย์กองทองนอกเป่าให้ทั้งฝั่งทีมสาธารณสุขได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่ง สมเจตบัวบาน สมเจต เปิดยอดไปหน้าประตูโตลูกโมงกันมา บอลหลุดมาถึงสุชาตินาคปักษิน อุเบศชัยพิทักษ์เคาะออกขวามา จันทรพุทธตันถึงบอลก่อนครับจันทรปอดเร็วแล้วครับไปแล้วครับลูกนี้สิพลธนพันกุล โยกเข้ากลางสิพลยิง ตรงตัวกิจนัทชูเฉลิม วันนี้มาเล่นเป็นประตู พิษณุพงศ์สุพรรณเข้ากลางมาให้สมรศรีสัง กองกลางจอมคลาสสิกของสาธารณสุข เปิดจอดมาให้ครับ สมเจตบัวบาน สมเจตทันไหม ไม่ทันครับลูกนี้ ยกมือขอโทษเพื่อน อุดมอินทพุทธ อุดม รู้ช่องออกซ้ายมาให้สีพล สีพล สีพลเข้ากลางโอ้โหวันมาสวยครับแม่ลูกนี้ สีพล สีพลยิงไปแป๊กครับตรงนี้ กันตวิทย์สมโพธ จำนานตัดได้ให้ที่สมศักดิ์เรือนคำปา เปิดไปแม่ลูกนี้พิทักษ์ทองเกต จิ้มเข้ากลางมาสมรศรีสัง สมรขวางสนามมา ให้สมศักดิ์เรือนคำปาเปลี่ยนออกไปทางซ้าย ให้ชำนาญแตะมาให้ ภูเวศชัยพิทักษ์ฝากไว้ที่ชำนาญโครุน หมอออกซ้ายไปครับแม่ลูกนี้พิทักษ์ ภูเวศชัยพิทักษ์เปิดไปติดลูกนี้กฤษดามีมาหลวงได้ครับเปิดโตกลับออกขวามาเรียบร้อยไหม ผู้ใหญ่ชัด เจนขุนทศ สมรศรีสังสายยาวไป ไอ้ชำนาญโครุน สมโพธิทรัพย์เจริญพันธ์ไม่ทันครับแม่1 ปีแล้วก็มาพบกันครั้งหนึ่งรายการนี้ครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องของการแข่งขันกีฬา เราต้องนึกถึงตอนที่เรารวมทีม กว่าจะนับคนหาคนติดต่อคนมาเล่นกันได้ครบ เล่นในคุ้มนะครับปีนึง แพ้ชนะเรื่องของกีฬา กิตปินันสอนสาลีเบิ้ลออกขวาให้ผู้ใหญ่ชัด ชัดเย็นขุนโทษเข้ากลางมา ให้มาที่กิจเจริญบัวทองเปิดโอ้โหนี่กฤษดามีว่าหลวง มาตักโด่งมาให้ สีพล สีพลชนะฟันกุล จากที่ว่างมาอุดมอินทพุทธชมมา อุดม มาสปีดต้นเร็วครับอุดม มาให้สีพล ไม่ผ่าน โดนเคลียร์มาได้โดย กัตวิทย์สมโพธิครับปลัดจิ ถูกมา สีพล ยิงไกลไม่ตรงกรอบครับสีพล ชนะปันกุล สมรศรีสัง สมรฝากไปที่สมศักดิ์เรืองฟ้าทุช่องมา โดนตัดได้กับกฤษดามีบอลหลวง ตัดไปได้คนนี้กิจเจริญบัวทองเปิดไปเต็ดวิชาญอ่วมเกิดพักมา ให้ชิตพลเพชรวารี ชิตพล คืนหลังมาตั้งต้นมาที่ผู้จัดการทีม จิตพลพงพันธ์ ของกลางมา ขวาไปวิชาญอ่วมเกิด ว่าไม่กิจพินันตวัดออกขวาไป ให้ผู้ใหญ่ชัดเย็นคุณทศ ชัดเย็นคุณทศปอดริมเส้นไปกิจพินันสอนสาลี กิจพินันแตะล็อกเข้ามาได้เอาลูกนี้ กิจพินันไหลมาให้สีพลแต่เข้าขวาล็อกเข้าซ้ายยิงด้วยซ้ายโอ้โห ผ่านเสาไปไม่ได้ครับลูกนี้ เริ่มเกมใหม่ครับฝั่งสาธารณสุขยัง0-0อยู่ครับครึ่งเวลาแรกคู่ที่2จำนานคงรุน โอ้นี่ถ้า20-30 ปีที่แล้วนี่นักบอล หลายๆทีมเนี่ยโอ้โห จีดจาด สมรศรีสังไปนะครับ อายุ 40-50 ยังฟิตร่างกายดูแล้วแตะไว้แม่ บางวดีครับจันทรพุทธตัน ครับและผู้ตัดสิน วาทิรตีสวิตกองทองนอกปารุเวศพักคุณลุงเบรกของครึ่งเวลาแรกคู่ที่2ผลปรากฏว่า ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันที่0-0เดี๋ยวพักสักครู่ก็จะมาชมกันต่อจากช่วงพักคุณลุงเบรก จบคู่นี้ตามโปรแกรมก็จะเป็น ทีมคลองน้ำไหลกับทีม ท่าขุนราม FC ครับแต่เนื่องจากคลองน้ำไหลติดแข่งภายใน มาไม่ได้ก็จะเป็น คู่ที่4ชมรมขอบ สนามขานุกับราชภัฏกำแพงเพชร ถ้ามาพร้อมกันทั้งสองทีมคู่ต่อไปก็ดีครับจะได้เล่นกันกลับบ้านเร็วๆ